ยังบ่ออกอยู่
แมงมันขบหำบ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเจ้า พบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องของเจ๊อ๋อรอแซ่พี่น้อง แต่ยังอยู่ในบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าจ้า เกี่ยวข้าวตอนแลงๆ พี่น้อง ตอนแลงๆ กับพิเศษหน่อยนึง กะมีเจ๊ต้อมมาซอยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวซอยเจ๊อ๋อพี่น้อง
ทางนี้แหละ ทางนั้นถ่ายเอา ทางนี้ง่ายๆ หมดแดงอยู่ เอาเลย
เกี่ยวข้าวก็เลือกเกี่ยวไฮ่ที่มีผู้บ่าวพี่น้อง แต่ว่าไฮ่นี่มีมดแดงกัดพี่น้องเอ้ย มดแดงกัด อัน มดแดงกัดหำผู้บ่าว
มดแดงกับแม่ มดแดงกับแม่
บ่แม่นมดแดงกระเทยบ่ เกี่ยวเถอะกว่า เออ เกี่ยวคือผู้บ่าวก็ได้นะ มีเฮียหลงเกี่ยวได้
อย่าเป่าหมอแทนแล้วเดี๋ยวนี้นะ มันเป็นตาหลงนั่นแน่
เกี่ยวข้าวก็มีน้ำขี้ตมพี่น้อง เจ๊ต้อมก็เลยแบบเป็นวันๆ ง้อผู้บ่าวได้ละกา อุกใจนำขี้ตมบาดนี้
ผัวกะ โอ๊ย ผัวว่ะ โอ้ว่ะ สามีซื่อ
เฮ้ย
ๆ ขอยอมเด้อ เว้าได้แต่เรื่องอดีตนะ
โอ้ย สามีในอดีตก็แสดงว่าเคยเป็นสามีกันมาก่อน
คิดนะ คิด คิด
สมพอจังว่าเป็นสีหง่อนๆ อยู่
พี่น้องเอ้ย หน้าเจ๊อ๋อนี่เป็นนั่นนี่เด้
หน้าเจ๊อ๋อกะมานได้พี่น้อง ดำกับผู้บ่าวมาดำซอย
คือขี้ตม
เกี่ยวกับเจ๊ต้อมมาเกี่ยวซอย
กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่ะคือ 12 ปีนี่
เอาไปเถอะ ไอ้หงกินแน่ค่ะได้วันนั้นนะ
ไอ้หงนั่นเราไม่กินแล้วค่ะ ยังรู้สึกว่าเรา 18 นึง เมื่อเรากินนี่เสือเราสิมีว่าเรา 10 ปีบ่
เจ๊ต้อมเกี่ยวข้าวไวๆ พี่น้อง
พี่น้อง เฮ็ดอะไรล่ะ เทิงยามไฮ่ยามนา เฮาก็ต้องเฮ็ดนาครับ เป็นลูกชาวนา
ชาวนาบ่ต้นปลูก
<laughs>
เอ้ย เอบอกเลยว่าเข็ม 2 นะ เอมีไป เพิ่นเลยยาบาดในเลยค่ะ ยาเอมีไป
เป็นแนวใดเนาะพี่น้อง บ่อยากสักวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วบาดนี้
ไปนะคะ เข็มที่แรกนะเกิดแมงตายนะคะ
เข็มที่ 2 มาแห่งกะสิซ็อกคือเขาได้ติ
ต้อม ฮะ อ้ายไปแล้ว อ้ายก็ว่าเข็มแรกนะมีไป เข็ม 2 ในเรื่องถ้ามีไป
เออ
เกี่ยวหญ้าก็
โอ้โห เอจนเป็นไข้เป็นว่า
เข็ม 2 แล้ว
พี่น้อง สักอันวัคซีนมาสิเล่าให้ฟัง ไข้กะเป็นไข้เบิดบ้านเบิดเมือง ไปสักวัคซีนแอสตราพี่น้อง เข็มแรกมันมา 10 โมงกลางคืนเป็นไข้ ไข้ขึ้นสูงกว่าแมง โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว ไผสิว่าแนวใดกะยา เข็ม 2 นี่คือบ่ไป
ฟัง
ไข้เบิดบ้านเบิดเมืองพี่น้อง
ฟังอาการของเจ๊ต้อมพี่น้อง หลังจากที่ว่าไปฉีดวัคซีนมา ก็เป็นไข้ เพิ่นไปฉีดแอสตราเซเนกามา เพิ่นก็มีอาการไข้ขึ้นสูง
มันดีบ่ มันดีกะยา ข้อยบ่อยากไข้ คันเขามาหาอยู่เฮือนกะให้หมอแล่นทัน ผู้จังสิไปซัก
<laughs> ให้เขาไล่จับไว้เหรอ
คันหมอแล่นบ่ทันบ่ซักดอก
ก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนก็ได้
เกี่ยวข้าวกะบ่ได้แม่นหยังดอกพี่น้อง พี่อยากมาใกล้ผู้บ่าวล่ะกะอยากมาเกี่ยวซื่อ
ๆ คันผู้บ่าวบ่อยู่นี่
คันบ่มีผู้บ่าวนะจ้างก็บ่เห็นหน้า
คันผู้บ่าวบ่มาน่ะแม่นบ่เกี่ยวแม่นบ่ แม่น โพดดอกนะพี่น้องเนาะ
ผู้บ่าวก็ได้ผู้บ่าวไว้ใจแท้ๆ
แทนที่จะมาเกี่ยวให้มันซอยกันให้มันแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นแฮ่งกะเห็นแก่ผู้บ่าว
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง นาเจ๊อ๋อนะมีแต่ฝายใหญ่ๆ คันยามดำแฮ่งบ่ใกล้ นาเจ๊ต้อมก็ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
นาเจ๊ต้อมก็อยู่ทางนี้แหละ
ฟากห้วยนี่แหละ
นี่แหละ ฟากทุ่งนานี่ไปนี่แหละจ้ะพี่น้อง กะแม่น
กะโดนแล้วบ่ได้เห็นกันกะได ไผกะต่าง
เข้าสู่เวียกงาน
ต่างคือเฮากะบ่ได้อันเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ก็มีแต่ไปหาเลาะ แล้วกะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตามภาษาบ้านนอกบ้านนาหั่นแหละพี่น้อง เจ๊อ๋อก็ไปหาซ่อน ก็บ่ได้ค่อยอยู่นำกันดอกซุมื้อนี้
ต่างคนต่างเข้าสู่หน้าที่เวียกงานของไผของมัน แล้วก็บ่ค่อยจะได้ไปหากันพี่น้อง บ้านก็บ่ไกลกันดอก แต่ว่ามันเวลาบ่ตรงกันพี่น้อง
มาเด้อ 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 ตกแลงไผอยากมาเล่นนำอันเจ๊อ๋อเจ๊ต้อมก็มาเด้อ ยินดีต้อนรับค่ะ
จ้า ยินดีต้อนรับ
พาไปตึกแหอยู่น้ำโขง
จ้า แม่นแท้แน่นอน จะพาล่องเรือหารัก
สิพาไปกินข้าวอยู่ดอนพี่น้อง ม่วนคือหยังนี่
ม่วนคือเปิ้นนี่
คันแม่นมีผู้บ่าวน้อยไปนำจักคนน่ะแฮงม่วนพี่น้อง
พู้น ก็ว่ากันไป
อย่างเช่นว่าบ่
มันบอกแล้วนี่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านะก็ไปโลด ไปขับเหอะ ผู้เฒ่านะไปขับเหอะ เอ้า คือว่าตัวเองก็เกี่ยวไว้อยู่ คือทางผ่าน ญาตินะยังบ่ทันเบิดนะ ยังบ่ทันมาโฮมโตกันกระเทยนะ คันมานะ 10 กว่าคน พุ้นมีแต่พี่น้องกัน
ใหญ่มาก
ดีแล้ว ไปกินขนมเลย
ได้ตังค์เลยนะ
เลี้ยวไปบานนี้ ตะป้อม อยู่กลางแล้ว เลี้ยวไปบานนี้ ก็ตั้งเฮิ่งพุ่น
แล้วแต่ละปีเราแข็งแรง ปีนี้โอ้ เราเศร้านะ เลย ตู้เฮ้ย
แต่ว่าเรายังซื้อแห่ได้อยู่แต่ว่า แต่เราซื้อแห่เรายกให้เราโลด
ป้อม ป้อม คันเจ้าได้หนีก็คือค่อยเจ้าขลับได้อะ
วันนั้นเลยนะ
คันเจ้าได้หนีคือค่อยเจ้าขลับได้อะ
ก็ยังมีหู
ป้อมค่อยใช้หนาขับเป็ดได้
ยังคิดไม่ได้
แม่นสาด ให้หัวต่อก็คือหัวใจแม่ มีเป็นเปิ้ลที่ถ้าเอาลูกดอก
เลย
มีพอมาเอาลูกบ่
มาตอนอยู่กับหมู่ไปว่าเฮาหลายคนเพิ่นไม่เว้าได้เดี๋ยวนี้นะ เพิ่นไม่เว้าเด้อ เดี๋ยวนี้นะเด้อ
เป็นเป้า อย่าเว้ากะเอ้ย
โอ้ย
นี่ นี่ สายหูทัน นี่ นี่
สิฮอดมื้อนั้นเด้เนาะป้อมเนาะ สิฮอดมื้อเพิ่นลืมกระเป๋าเงินนั่นเด้เนาะ
เออ มื้อนะ
เออ แม่นจะทำเมียนเมามันซิ จนปล่อยให้มันไปได้หนีนะป้อมเนาะ ขึ้นเด้ หึ อ้าย เฮาน่ะคันยามเฮ็ดพ่อผู้บ่าวแหละ จังมันเป็นหยัง บึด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 ขึ้นโลด
พ่อบ่าวล็อกบ่าได้เนาะ
อย่าเว้าได้
ต้อม ง้อหน่อยกว่าผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวเป็นประจำวันนัง หรือว่าลืมนุ่งส่งน้อยมา แม่นอ้าว อกหักนะนี่แม่น สงสัยอย่าลืมนุ่งส่งน้อยมา
ນັ່ງກິນເຫຼົ້າສະຫງົບຢູ່ບໍ່?
ຜິ
ດກັນກໍລະຕົ້ມໄປໄດ້ ກັນໄປໄດ້ເນາະ.
ນາງຕ້ອມຮ້າຍ ເພາະວ່າອັນ ອອກມາກ່ຽວເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວໄມ່ຊ້ຳເຊົ້າ <laughs> ອອກມາກ່ອນ.
ໂອ້ເດ້
ມືລະຊ້ຳເພີເດີ.
ແລ້ວມຶງກໍໄປນັ່ງຂ້າງຫຼັງຢູ່ນັ້ນນະ ມາເອົາແມ່ເອັມຮ້ອຍນີ້.
ປະສົມປະສານຢູ່.
ຜູ້ບ່າວກະເງາະ ຜູ້ບ່າວກະເງາະເຈ້ຕ້ອມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງ ຫຼືວ່າມາກ່ອນບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເຊົ້າ ບໍ່ຮູ້ຈັ່ງໃດ. ຕ້ອມ ມາງໍ້ດຽວນີ້ ມາງໍ້ດຽວນີ້ ມາງໍ້ດຽວນີ້ຕ້ອມ. ເປັນເປີ ມາໄດ້ຕ້ອມເອີຍ ມາງໍ້ໄດ້. ເບິ່ງອາກາດນີ້ມີຍາປັນເລີແລ້ວໄດ໋ນີ້ ມື້ນີ້ມີໄດ້ດອກໄດ້ນີ້ໄດ໋. ເປັນເປີກະເວົ້າກັນໄດ້ເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ ຈະເປັນເປີໄດ້
ນັ້ນເດ້ ຕ້ອມມີໄດ້ເປັນເປີເຮີ້ຍ ເປັນຕາໄດ້ຢູ່. ຮ້ອນໆໆໆ ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນໆ ຂະໜາດຈະອອກມາໄດ້ກ່ຽວເດ້ນີ້.
ທີ່ລັກເປັນຫຍັງ?
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ
ທີ່ລັກເປັນ
ມາແລ້ວ ມາງໍ້ແລ້ວຈ້າ.
ທີ່ລັກຄືໜ້າມືດໜ້າມົວແທ້.
ຈ້າ.
ຄືວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໃຫ້ຊ້ຳເຊົ້າຢູ່.
ຈ້າ.
ເປັນຫຍັງຄືຮ້າຍແບບນີ້? ຮ້ອງກິນເກັກຮວຍກໍບໍ່ກິນນຳ.
ຮ້າຍຫຍັງ ຄຽດຫຍັງກໍວ່າກັນເດີ.
ສາຍເບິ່ງ ຄ້ຳໆເບິ່ງ.
ຄ້ຳເບິ່ງຫົວໃຈ. ເປັນຕາຊິໄດ້ດອກຢູ່ບໍ່? ມື້ແລງນີ້ເປັນຕາຊິໄດ້ດອກຢູ່ບໍ່?
ດຽວພາຍກ່ອນ.
ຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ຕອນບ່າຍແຮງກະເອົ້າ ເອົ້າແຮງ. ລຸຍຕໍ່ ລຸຍຕໍ່ ໃນການພັກຍົກພີ່ນ້ອງ ກະກິນເກັກຮວຍຖ້າ ມີເກັກຮວຍ ມີເອັມຮ້ອຍ ແຮງກະເອົ້າເຂົ້າກັນ. ຍັງໄຮ່ສຸດທ້າຍຈ້າ ກະຫຼານເຂີຍເພິ່ນເອົາເຄື່ອງຕັດຈ້າ ແຕ່ວ່າຊຸມກ່ຽວເຮົາກ່ຽວແລ້ວກ່ອນ ກະເລີຍວ່າໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາກ່ຽວໃຫ້ ດຽວໄຮ່ສຸດທ້າຍ ເພາະວ່າເທິງໆເຂົ້າກະບໍ່ທັນສຸກຄັກ. ເຂົ້າປີນີ້ກະສົມຄວນພີ່ນ້ອງ ເຂົ້ານາເຈ້ອໍ ມີທັງຫຍ້າ ມີທັງເຂົ້າ. ເຂົ້າກະສຸກບໍ່ຄັກປານໃດ ແຕ່ວ່າເນື່ອງຈາກວ່າເຂົ້າມັນຟ້າວທີ່ຈະກ່ຽວ ຢ້ານຝົນມາ ຫຼືວ່າຝົນຊິມາເຈີກັບຕົວຕອນກ່ຽວບໍ່ຈັກ.
บรรยากาศอยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາตอนแลงๆ ก็งามพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแสงแดดเลย ตอนดำกับตอนเกี่ยวต่างกัน ตอนดำมื้อหนึ่งบ่ได้หลายส่ำนี้ ตอนเกี่ยวมื้อหนึ่งก็เกือบแล้วท่งหนึ่ง ก็ยังแต่ใกล้เถียงนาพุ้นแหละจ้ะพี่น้อง ยังทางพุ้น แล้วก็ยังอีกฟากหนึ่งอยู่พุ้น ที่เห็นเขียวๆ อยู่ทางพุ้นละ เฮ้ย สองเหือได้เกี่ยวบ่ เหือตัวนั้นกับเหือตัวถึงสองเหือ มันเจ้าเข้าเฮามันสุกเลยเหือตัวนั้น กับเหือตัวนี้นะ นี่เหือตัวนี้เกี่ยวสิ สม พี่น้องจ้า หลังจากที่ว่าเกี่ยวข้าวมาก็ได้ระยะ 4 โมงครึ่งแล้วจ้า ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องในบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่คือเก่าจ้า ก็ขอฝากขอบคุณผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม และก็เข้าติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้เจ๊อ่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า